พี่มุกุล ผมทำธุรกิจกับต่างประเทศด้วยนะแล้วก็ยังมีห้างในสุจานครอีกหลายแห่งที่ตั้งชื่อตามแม่ของเราด้วยล่ะ
ว่าแต่อาทิแล้วเงินน่ะฮะเตรียมไว้หรือยังอ่ะ
อะไรกันพี่ พี่ดูแปลกๆไปนะ ดูเหมือนว่าพี่เนี่ยรีบมากเลย แต่เอาเถอะผมเตรียมเงินที่ขอไว้ให้แล้ว อย่างที่ผมสัญญาเอาไว้ไง นี่ไง500,000 รูปี
ขอบใจนะอาทิ <laughs> ขอบใจมาก นายทำตามที่บอกได้จริงๆอ่ะ
หลังจากที่พี่มุกุลหายตัวไปผมได้เรียนรู้เรื่องสำคัญในธุรกิจด้วยล่ะพี่ ก่อนที่เราจะทำตามสัญญาอะไรต้องมีเงื่อนไขอย่างที่ผมทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้โดยมีเงื่อนไขไงล่ะ ที่ขอให้พี่เป็นสามีที่ดีและก็ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นะครับ อย่างที่เห็นนี่ ออฟฟิศตรงนี้เป็นของพี่หมดเลยนะใช้ห้องตรงนั้นไปที่ทำงานส่วนตัวก็ได้ พี่น่าจะมาทำธุรกิจกับผมนะครับ ถ้าได้พี่มาช่วยผมคงดีใจมากแน่ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คิรัน ฉันได้เงินมาแล้วนะตอนนี้ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยนะ เราจะได้เริ่มชีวิตใหม่กันไงล่ะดีมะ เราจะรีบย้ายไปอยู่ที่มุมไบทันทีเลย ที่เนี่ยไม่มีใครเข้าใจพวกเราหรอกนะ โอเค บายรักนาย
แผนของฉันในครั้งนี้รับรองว่าจะต้องสำเร็จแน่ ตอนนี้ เกสรคงเอานมแก้วนั้นไปให้กับนางเทวีดื่มจนหมดแก้วแล้ว แต่ว่าน่าแปลกว่าทำไมเกสรยังไม่รีบมาบอกข่าวดีอีก
อ้า อ้า
นั่นไง นางเทวีติดกับดักของฉันเข้าให้แล้วไปเร็ว ไปดูกันว่ามันเป็นยังไง
คุณแม่คะคุณแม่คุณแม่ได้โปรดให้อภัยหนูด้วยคุณแม่ให้อภัยหนูด้วยนะคะคุณแม่หนูขอสารภาพได้โปรดให้อภัยหนูด้วยนะคะ
มัวแต่พูดอะไรอยู่ได้แล้วตกลงแผนเราไม่ได้ผลหรือเปล่า
จริงอยู่ คงไม่มีใครในครอบครัวพี่ที่เข้าใจ แต่พี่มุกุลลองทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนสิ คือว่าถ้ามองให้ดีแล้ว พี่ใช้ชีวิตสองด้าน ไม่สนครอบครัวไม่สนใจภรรยา ภรรยาที่รอใช้ชีวิตร่วมกันกับพี่ตั้งแต่แต่งงานกัน พี่ไม่รู้สึกสงสารเขาบ้างเลยหรือไง พี่มุกุลการเปิดเผยเรื่องเพศสภาพของพี่เนี่ย มันแล้วแต่พี่จะตัดสินใจนะ แต่ว่าผม มีเรื่องหนึ่งจะขอร้อง ได้โปรดรีบเปิดเผยความจริง กับครอบครัวพี่ด้วยเถอะ อย่าแกล้งทำอีกเลย
แกล้งทำเหรอ จะมาชี้หน้าว่าใครผิดแบบนี้มันก็ง่ายนะสินี่รู้บ้างไหมว่าคนคนหนึ่งจะต้องเจออะไรบ้างอะฮะ ถ้าสังคมไม่ยอมรับในว่าฉัน ใช้ชีวิตสองด้าน ฉันรู้ดี ว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันลำบากและมันก็ทรมานด้วย อย่าคิดนะ ว่าแค่เพราะที่ฉันชอบผู้ชายแล้วจะยอมให้สังคมบอกว่าต้องรู้สึกผิดนะ สังคมที่นี่มันเพี้ยนความรักไม่แบ่งเพศอายุ หรือว่าเชื้อชาติ
มีอะไรก็บอกมา
คุณแม่ นมแก้วนั้นที่หนูเป็นคนยกไปให้เทวีแต่ว่านมแก้วนั้นเทวีทำนมแก้วนั้นตกลงที่พื้น
ฮะอะไรว่าไงนะ
ค่ะคุณแม่หนูก็บอกไปแล้ว ว่าให้เขาระวังให้ดีหน่อย
แล้วไงต่อ
แล้วเทวีเขาก็พูดว่าหนูพูดหยาบคายกับหนูบอกว่าหนูอย่ามาสั่งเขาหนูทำพลาดเองค่ะคุณแม่ ที่เคยไปช่วยเขาไว้ตั้งหลายครั้งที่คุณแม่พูดมันถูกต้องแล้วเขาหลอกหนูได้สนิทด้วยการทำตัวไร้เดียงสา จากนี้หนูจะไม่ไปช่วยเขาอีกแล้วเขาคิดว่าตัวเองมีทายาทให้ตระกูลราชวัฒน์และคิดว่าข่มเหงหนูได้ <laughs> จากนี้ไป หนูจะไม่ช่วยเทวีอีกแล้วค่ะ